สวัสดีครับวันนี้ C2M นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของโปรแกรมร้านอาหารนะครับ วันนี้เรามานำเสนอโปรแกรมร้านอาหาร พิมพ์ออเดอร์แยกครัวตามจุดๆนะครับ พิมพ์เข้า เครื่องพิมพ์ แบบสายแลนตามจุดต่างๆที่เราตั้งเอาไว้นะครับ โดยที่มีหลายครัวใช่ไหมครับ คือ พูดก่อนว่าโปรแกรมร้านอาหารของ C2M นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวที่1เนี่ย ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ ใช้สำหรับ พิมพ์ใบเสร็จพิมพ์ออเดอร์ พิมพ์ใบออเดอร์ พิมพ์ใบเสร็จพิมพ์ใบเช็คบิลที่จุดเดียวนะครับ ที่จุดเดียวใช้เครื่องพิมพ์ตัวเดียวนะครับ ใช้เครื่องพิมพ์ตัวเดียว จะไม่สามารถที่จะแยกจุดได้นะครับ ใช่แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว โปรแกรมร้านอาหารตัวที่2นะครับ แยกรุ่นกันเลยนะครับ เพื่อที่จะ ตอบ โจทย์สำหรับร้านที่ต้องการพิมพ์ออเดอร์แยกครัวตามจุดๆนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสอบถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีพิมพ์แยกครัวหรือเปล่านะครับ เราก็เคยขายไปช่วงหนึ่งนะครับ ประมาณเมื่อ 2 ปีที่แล้ว โดยประมาณนะครับ เราก็หยุดพักนะครับ เพื่อ ทำการ พัฒนา เพิ่มเติมนะครับ ให้สามารถที่จะตอบโจทย์ได้หลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะตอนที่เราเริ่มขายครั้งแรกๆนะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นมาก็มีความต้องการที่มากมายเราก็เก็บเอามาไว้นะครับ และมาทำการพัฒนา จนวันนี้นะครับ เราก็ได้เรียกได้ว่า เสร็จสมบูรณ์พร้อมปล่อย นะครับ พร้อมปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบกันดูนะครับ ตัวนี้สามารถ คุณสมบัติของมันจะสามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นในการเพิ่มจุด ในการพิมพ์ออเดอร์ ได้ หลากหลาย แล้วก็ ไม่ว่าจะขายอาหารแบบ ในร้านเดียวมีหลายจุด มีหลายคนรับออเดอร์ ตัวนี้ก็สามารถที่จะรับออเดอร์ผ่าน มือถือแท็บเล็ตผ่าน Wi-Fi ในร้านได้นะครับ ผ่าน iPad iPhone ก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ ใช้ในระบบ LAN นะครับระบบ network ภายใน LAN แล้วก็ Wi-Fi ในร้านนะครับ จะทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้รองรับ เครื่องพิมพ์ออเดอร์ สายแลนนะครับ สายแลนแล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเช็คบิลพิมพ์ใบเสร็จนะครับ รองรับแบบสายแลนด้วยนะครับ แล้วก็ แบบ USB ก็ได้นะครับ 58 mm 80 mm นะครับ เช็คบิลพิมพ์ใบเสร็จได้นะครับ ยืดหยุ่นนะครับ ฟังก์ชันมีเพิ่มเข้ามาหลากหลาย นะครับ